โอ้โห ว้าว ได้เยอะเลยทุกคน เยอะมาก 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 ว้าว ทุกคนได้เยอะมาก ได้ปลาอยู่ในนี้ด้วย อุ้ยมีปลาด้วยทุกคน โอ้ my god ได้เยอะมาก
ในวิดีโอก่อนยังอยู่ในตู้เย็นยังกินไม่หมดเลยนะคะทุกคน
เห็นไหมตัวใหญ่มากเลยค่ะ ใหญ่กว่ามืออีกอ๋อใหญ่มากเลย
เขาเก็บไข่ไก่ได้ไหม เสียงดังมาก สวัสดีค่ะทุกคนพบกับส้มในช่องแม่บ้านแคลิฟอร์เนียนะคะ ในวิดีโอนี้ส้มก็จะมาเก็บกับดักกุ้งเครฟิชที่ส้มกับทีมวางไว้เมื่อคืนนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา 7:30 แล้วนะคะ เดี๋ยวส้มจะให้ดูบรรยากาศเนาะ 7:30 บรรยากาศตรงนี้ นี่นะคะ 7:30 เรืออยู่ตรงนู้น นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแม่น้ำใกล้บ้านของส้มนะคะ ขับรถแค่10 นาทีก็ถึงตรงนี้แล้ว ส้มกับทีมชอบมาตรงนี้เพราะเราได้กุ้งเครฟิชแล้วก็ได้ปลาด้วยนะคะ เมื่อคืนนี้เรามาที่นี่เราก็ได้ปลาไป1ตัวนะคะ แล้วก็มีกุ้งเครฟิชอยู่บ้างน้อยหนึ่งนะคะ เมื่อคืนนี้ก่อนจะกลับบ้านเราได้เอากับดักแช่น้ำไว้ที่นี่นะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะได้อะไรหรือเปล่าเนาะ เดี๋ยวส้มจะต้องเดินไปตรงนู้นนะคะทุกคน ตรงนู้นเลย <laughs> ลืมบอกไปนะคะทุกคน ตอนนี้ทีมไปทำงานแล้วนะคะ ทีมไปทำงานตั้งแต่ตี 5เลยนะคะ ส้มก็ต้องมาเก็บตรงนี้คนเดียว เพราะว่ามันก็ไม่น่ากลัวนะคะ เพราะว่ามันมีคนวิ่งจ็อกกิ้งอยู่บนถนนตรงนี้ แล้วก็ มีเรือมีอะไร มีคนตกปลาผ่านไปผ่านมาไม่น่ากลัวนะคะ
ดูนะคะทุกคนเราจะดึงขึ้นมา มีอะไรอยู่ในนี้หรือเปล่าดูนะคะ โอ้โหมีอยู่นะคะ มีเยอะด้วยทุกคน มีเยอะด้วยทุกคน ดูสิ เยอะมากอะ ว้าว เยอะมากอะทุกคน เห็นไหม โอ้โห ดีใจนะคะ แกะตรงนี้ออกก่อน ว้าวทุกคน ว้าว เดี๋ยวส้มจะต้องเอาอันนี้ออก อันนี้เป็นเศษปลาที่เราเอาใส่นะคะ ปลาเล็กๆ ปลาสดีนตัวเล็กๆ อุ๊ย เยอะอะ โอ้ยสัก20ตัวได้เนาะตรงนี้เนาะ หวังว่ากล้องจะจับภาพไว้นะคะ สนุกมากเลย ว้าว กับดักเดียวนะคะเนี่ย ตาเยอะเลย ตัวใหญ่ด้วยนะคะทุกคน กุ้งที่นี่มันตัวใหญ่กว่ากุ้งที่ กุ้งที่นี่มันตัวใหญ่กว่ากุ้งที่ไอ้ทุ่งนานะคะ นี่เลย บุกป่าฝ่าดง โอ้โห ว้าว ได้เยอะเลยทุกคน เยอะมาก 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 ว้าว ทุกคนได้เยอะมาก ได้ปลาอยู่ในนี้ด้วย อุ้ยมีปลาด้วยทุกคน โอ้ my god ได้เยอะมากทุกคน ว้าว เต็มเลยทุกคน โอ้ my god โอ้ my god เยอะมากอะมีปลาด้วย เห็นไหม โอ้ย หวังว่ากล้องจะจับภาพไว้นะคะเนี่ย โอ้ย ส้มไม่ได้เอาโทรศัพท์ไอ้กล้องตรงนู้นมาถ่ายรูป วิดีโอด้วยนะคะ เพราะว่าเดินมานี่ก็ลำบากพอละ แบกกล้องมาด้วยนี่ ว้าว ทุกคนดูสิ ว้าว เยอะมาก ออกมาสิลูก ออกมาสิ อันนี้เป็นกับดักแรกที่ส้มซื้อมาเลยนะคะทุกคน โอ้โห my god ดูสองกับดักสิ เต็มตะกร้าเลยทุกคน เต็มคูเลย เดินไปอีก ขึ้นมาเลยลูก ขึ้นมาเลย มีไหมเนี่ย หวังว่า โอ้โห เยอะด้วย มีปลาด้วยทุกคน มีปลาด้วย ว้าว มีปลาด้วย มีปลาตัวใหญ่ด้วยทุกคน ว้าว ตัวใหญ่เลย ว้าว ว้าว มีปลาตัวใหญ่ด้วยทุกคน ปลาอีหยังวะนี่ เดี๋ยวนะคะ โอ้ my god โคตรป้า นะคะ มาดูกันว่าจะได้เยอะหรือเปล่า มาดูกันนะคะ อุ๊ย มันจมน้ำหรือเปล่าเนี่ย กับดักเนี่ย โอ้โห ได้เยอะจริงๆ เยอะมากทุกคน เยอะมาก ว้าว เยอะมากค่ะ ว้าว ขนาดกับดักไม่จมน้ำนะเนี่ย
ตอนนี้ส้มก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวส้มจะให้ดูตัวปลาแล้วก็ตัวกุ้งเครฟิชที่ส้มหามาได้วันนี้นะคะทุกคน นี่นะคะ เยอะเลยนะคะ ตัวนี้ใหญ่ที่สุดเลยวันนี้ นี่เลย ใหญ่มาก นี่ก็จะเป็นปลาด้วยนะคะ ในหม้อเลย ส้มยังมีกุ้งเครฟิชที่ทำต้มไว้นะคะ ในวิดีโอก่อนยังอยู่ในตู้เย็นยังกินไม่หมดเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวไอ้นี้ที่ได้มาใหม่วันนี้ เดี๋ยวส้มจะเอาไปแบ่งเพื่อนร่วมงานเขากินนะคะ ทุกวันนี้ก็หวังว่าทุกคนจะสนุกกับการไปเก็บกับดักกุ้งเครฟิชกับส้มนะคะทุกคน ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ส้มทำวิดีโอต่อไปนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ